เห็นยอดอ่อนๆว่าเป็นแก่น ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ กุลบุตรบางคนมีศรัทธา ออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เพราะคิดเห็นว่า เราถูกความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจครอบงำเอาแล้ว เป็นคนตกอยู่ในกองทุกข์ มีทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏมีได้ ดังนี้ ครั้นบวชแล้ว สามารถทำลาภสักการะและเสียงเยินยอให้เกิดขึ้นได้ เธอมีใจยินดีแล้ว มีความดำริเต็มรอบแล้ว ในลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้น เธอทะนงตัว เพราะลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้น ว่าเราเป็นผู้มีลาภสักการะและเสียงเยินยอ ส่วนภิกษุอื่นๆเหล่านี้ต่ำต้อยน้อยสักดังนี้ เธอนั้นเมาอยู่ มัวเมาอยู่ ถึงความประมาทอยู่ เพราะลาภสักการะและเสียงเยินยอนั้น เมื่อประมาทแล้ว เธอก็อยู่ด้วยความเป็นอยู่ที่ดูแล้วน่าชัง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการด้วยแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้อยู่ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว มองข้ามผลแก่น มองข้ามผลกระพี้ มองข้ามผลเปลือกสด มองข้ามผลสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือก เด็ดเอาใบอ่อนที่ปลายกิ่งถือไปด้วยเข้าใจว่า นี่แก่นไม้ บุรุษมีตาดีเห็นคนนั้นเข้าแล้วก็กล่าวว่า ผู้เจริญคนนี้ช่างไม่รู้จักแก่น ไม่รู้จักกระพี้ ไม่รู้จักเปลือกสด ไม่รู้จักสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือก ไม่รู้จักใบอ่อนที่ปลายกิ่ง จึงดังว่า ผู้เจริญคนนี้ต้องการแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว ก็มองข้ามผลแก่น ข้ามผลกระพี้ ข้ามผลเปลือกสด ข้ามผลสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือก ไปเด็ดเอาใบอ่อนที่ปลายกิ่ง ถือไปด้วยเข้าใจว่า นี่แก่นไม้ สิ่งที่เขาจะต้องทำด้วยแก่นไม้จักไม่สำเร็จประโยชน์เลย ดังนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกคนบวชชนิดนี้ว่า ได้ถือเอาพรหมจรรย์ตรงใบอ่อนที่ปลายกิ่งของมัน และเขาถึงที่สุดของพรหมจรรย์ด้วยการกระทำเพียงให้ลาภสักการะและเสียงเยินยอเกิดขึ้นเท่านั้นเอง